ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นโอกาสวันดีฤกษ์ดีนะครับวันที่สิบสองเมษายนนะครับเราได้มาส่งมอบรถ กันที่บ้านลูกค้าบ้านชาติพัฒนานะครับตำบลอุ่มเหม้าธาตุพนมครับกับ Toyota Yaris คันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามความรู้สึกกับน้องกิ๊ฟ ลูกค้าเรานั่งอยู่ทางนู้นนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องกิ๊ฟครับ เป็นยังไงครับออกรถคันนี้เอกสารยุ่งยากไหมครับ
ไม่ค่ะ
กี่วันครับอนุมัติ
วันเดียวค่ะ
วันเดียวลงเช้าอนุมัติบ่ายเนาะ
ค่ะ
ก็ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกในการออกรถคันนี้นะฮะ
ก็ดีค่ะ
อืม อ่า <laughs> จะคุยอะไรลืมแล้ว เอกสารไม่ยุ่งยากอนุมัติเร็วเนาะก็ขอบคุณนะครับที่เป็น ครอบครัวของประเสริฐผลนะครับสาขาธาตุพนมครับก็ถ้ามีลูกค้าก็สามารถแนะนำมาได้นะครับผม โอเคเนาะก็ไม่มีอะไรมากก็ลูกค้าก็โอเคครับประทับใจรถว่างั้น อนุมัติเร็วครับจากที่ว่าออกกันยากๆนะครับเคยไปออกกันยากๆก็ สามารถมาออกที่ประเสริฐผลนะครับ รุ่งเรืองสาขาธาตุพนมได้นะครับครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ